ถามอันหนึ่งซึ่งน่าสนใจสำหรับคนที่จะเรียนสถาปัตย์ว่า process การเรียนเนี่ย มันทำให้คุณเป็น artist มากขึ้นหรือเปล่าหรือว่าคุณเป็นของคุณมาตั้งแต่เด็กแล้ว
จริงๆ process การเรียนมันทำให้ผม คือเวลาสื่อถามคำถามนี้ผมก็มักจะตอบว่า มันทำให้ผมเป็น marketing มากขึ้นมากกว่า คือเวลาที่เราส่งงานอาจารย์เนี่ย ในทางออกแบบเราก็ต้องมี concept มีกลุ่มเป้าหมาย มีลูกค้า มีโจทย์ มีอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง ผมว่าเพลงป๊อปในปัจจุบันมันคล้ายกัน ที่เราต้องทำเพื่อ advertise ตัวเองต้อง ทำผูกกับสินค้าต่างๆ คือถ้าเรามีหัวศิลปะอย่างเดียว เราก็จะทำเพลงที่เป็นเสียงอื่นๆแบบ อะไรก็ได้ออกไป ซึ่งเราก็อาจจะอินอยู่คนเดียวแต่ว่า
แบบยานนี่อะไรเงี้ย
อะไรอย่างนั้นนะครับ
ไม่รู้เรื่องเลยว่าเพลงหรือมันเป็นเสียงวะ
แต่ก็ พอ คือในคณะใน ID เนี่ยเขาก็จะสอนให้ผม คือ ต้องคำนึงถึงผู้ใช้เป็นหลัก มีวิชาหนึ่งที่ผมคิดว่า มันใช่มาก แล้วก็ทุกวันนี้ผมก็ยังคิดถึงมันอยู่เสมอเวลาที่แต่งเพลงเป็นเขาเรียกตอนนั้นเขาสอนเรื่อง schematic คือสมมติจะออกแบบตู้โทรศัพท์ เขาก็จะให้เราลองเล่นบทลองสมมุติว่าเรามีกระเป๋า มีร่มเราจะต้องโทรศัพท์ มีเหรียญ5 บาทอยู่1เหรียญเราจะต้องทำไงบ้าง ก็ให้เราลองไปนั่ง ไปยืนแล้วก็อ้าวกระเป๋าวางตรงนี้นะ เหรียญ5โอเคอยู่ตรงนี้แบบแล้วก็ค่อยๆวาดตู้โทรศัพท์ออกมาจากสิ่งที่เราทำว่า ขนาดมันเท่านี้อะไรก่อนหลังอะไรเงี้ยครับผมว่าวิชานี้ มันคือวิชาแต่งเพลงเลย เวลาเราแต่งเพลงหนึ่งเนี่ยสมมติโจทย์มาว่าจงบอกว่า สมมุติว่าฉันรักเธอมากๆเนี่ยในวันที่ฝนพรำเนี่ย เราก็จะลองนึกภาพตัวเองว่าฉันรักเธอมากๆในวันที่ฝนพรำฝนตกไป มีผู้หญิงเดินมา เราจะมีอาการยังไงบ้าง เราเห็นท้องฟ้าก่อนใช่ไหมอ่ะโอเคเนื้อเพลงท่อนแรกท้องฟ้าช่างมืดครึ้มเหลือเกิน เธอค่อยๆนั่งลงบน เก้าอี้ด้านหน้าฉัน เขียนเป็นเพลงออกมา ผม และในที่สุดจุดประสงค์พีคสุดฉันรักเธอมากๆจะอยู่ในท่อนฮุกอะไรเงี้ยผมว่ามันคือลำดับขั้นตอน ของการกระทำในเหตุการณ์ต่างๆซึ่งผมว่าการเล่าเรื่องในเพลงมันคล้ายๆ กับการคิดแบบ schematic แบบนี้ครับ
คือคุณกำลังบอกว่าการแต่งเพลงเนี่ยมันมี process นะเขาพยายามพูดว่าทุกอย่างจริงๆมันไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกทุกอย่างมันมี process ความคิดหมดจะซื้อขายหุ้นจะ
อืม อืม
สมัครผู้ว่ากทมจะอะไรก็ตามมันต้องมี process ของการคิดแล้วก็ไปให้สู่เป้าหมาย
ใช่ใช่
ใช่
ใช่
ผมเชื่อว่าคนที่ผ่านการเรียนสถาปัตย์มาเป็นแบบนี้เกือบ 100% เลยนะครับก็คือว่าเวลาจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย จะแบบเนี้ยก็ต้อง
อืม
มี
อย่างนี้ก็ไม่
concept
art สิ
schematic
ไม่ติด
ไม่ติด
ก็ใช่ฮะ
ไม่ติด
ไม่ติดนะครับไม่ได้เป็นติดเลยนะครับนี่เป็นนักการตลาดนะครับ
มัน ไม่ติดเพียวๆไม่ติดเพียว
ใช่ครับ
มีเหตุผลตลอดจริง
ๆกับตอนเด็กๆเล่นดนตรีด้วยความติดอย่างเดียวเลยวาดรูปด้วยความติดอย่างเดียวแต่พอผ่านการเรียนสถาปัตย์เฮ้ยทำไมมันต้องมีเหตุผลวะเพราะทุกอย่างที่คิดออกมามันต้องมีเหตุผลประกอบ
อืม
มันเป็น วิทยาศาสตร์บวกศิลปะใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันทำให้เพลงเรา
ก็เลยมีเหตุผล
ขายลูกค้าได้
ใช่มันก็ใช่ใช่ถูกต้อง ทำให้พูดได้ไม่เหมือนศิลปินที่เขาวาดรูปรูปหนึ่งเขาไม่ต้อง
ตอน The Voice ไม่เห็นพูดเก่งอย่างนี้เลย ตอน The Voice เขาบังคับให้พูดอะไรว่าดูพูดน้อยไปอ่ะถ้ารู้ว่าพูดเก่งขนาดนี้จะโทร
เปล่า จริงก็พูดผมพูดเยอะแต่เขาตัดออกไปเยอะ
ไม่ผมกำลังจะบอกว่ามันสมมติ artist คนหนึ่งเขียนรูปเนี่ยเขาไม่ต้องมาบอกเหตุผลว่าเขาทำไมต้องเขียนอย่างนี้ไม่ต้องพูดเลยที่ใครชอบชอบไปซื้อไป แต่งานสถาปัตยกรรม เวลาเราไปขายแบบเราไม่พูดไม่ได้เลย มันต้องพูดอธิบายด้วยเหตุผล
รู้สึกเหมือนเป็นเซลส์แมนอยู่ทุกวันเนี่ย
ก็
คล้ายๆนะเซลล์ขายเพลงของตัวเอง
ประมาณนั้น
โอเค คุณเขียนโน้ตเอง คุณคือคุณมีครั้งหนึ่งนะฮะเขาไปออกรายการที่ผมเป็น commentator
โอ้ยผมโดนยับเลยครับวันนั้น
เกมเนรมิต
ผมก็เอาความแค้นทั้งหมดไปออกใน The Voice
ใคร เคยดูมั้งเกมเนรมิต แล้วเขาก็เป็นแล้วผมก็เป็น commentator แล้วผมก็ว่าไอ้น้องคนนี้เหมือนตอนนั้นอ่ะต้องจำคุณได้
คุ้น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 ๆนะ
สแตมป์
ผมจำพี่ได้แต่นั่งเลยว่า
แล้ว เฮ้ย
ผมไม่คิดว่าพี่จะพูดกับผมอย่างนั้น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
แล้วเขาก็มีคู่หูมาแล้วก็คอมเมนต์เขาแล้วก็นึกในใจเฮ้ยมันจบถาปัตย์เหรอวะทำไมมันดีไซน์อย่างนี้วะ ไม่แต่ประเด็นคือเขาสามารถขึ้นมาร้องเพลงสดๆเกี่ยวกับสิ่งที่เขาทำได้
อื
หยิบกีตาร์ที่ผมประทับใจที่สุดคือคุณ
ม
ไอ้ lyric มันไม่ลงตัวหรอก
อืม
คุณก็มีทำนองในใจคุณอยู่แล้ว
อืมอืม
ทำสด ผมก็ถามอันนี้คนอื่นไม่ต้องสนผมถามเองอยากรู้
ดีครับ
คุณเขียนเนื้อก่อนหรือเขียนทำนองก่อนจริงๆ
เขียนทำนองก่อนครับ
แล้วเกียงอ่ะ
มีทุกรูปแบบเลยครับ
คุณเขียนเนื้อเองหรือเปล่า
มีบ้าง มีหลายเพลงเหมือนกัน
คุณรู้ไหมมีเพลงหนึ่งของคุณโดนผมมาก
เพลงอะไร
เดี๋ยวจะบอกพรุ่งนี้ไม่ทันหรอกเดี๋ยวเราคุยสองคน
คือผมทำทุกรูปแบบครับคือเขียนทำนองแล้วคนอื่นเขียนเนื้อให้แล้วก็เขียนทั้งเนื้อทั้งทำนอง แล้วก็มีทั้งเขียนทั้งเนื้อทั้งทำนองทั้งเรียบเรียงทั้งเขียนทั้งเนื้อทั้งทำนองเรียบเรียงแล้วให้คนอื่นร้องก็มี
อืม
มีทุกรูปแบบเลยครับ
เฮ้ยซีเรียสไปเปล่า
เอาเรื่อง
จริงจังไหมเปล่า
เราทุกรูปแบบเลย
คือคุณก็อยากลองใช่ไหม
ใช่ซึ่งผมเชื่อว่า stamp ก็เป็นประมาณนั้น บางทีก็เขียนจากเนื้อก่อนก็มี บางเพลงก็มาจากเนื้อก่อนแล้วมาใส่ทำนอง
เพลงที่ฮิตที่สุดคุณอะไรนะตะกี้เขาเปิดให้ผมฟังแล้วผมก็จำไม่ได้ว่าไม่เคยฟังเพลงคุณจริง
ขอบคุณมาก นั่นเป็นเพลงความคิดครับยังเดินผ่านทุกวัน เรียกว่าพิษเพลงฮิตเพลงเดียวก็ได้
พี่ไม่รู้จักอะ
เขาบอกเนื้อมันเท่มาก
พี่ไม่รู้จักอะผมรู้จักเพลง
เน่
ไม่รู้จัก
เน่
ผมรู้จัก
แล้วแต่ ตะกี้เขาเปิดให้ฟังก่อนกันนี่มันมาผมเปิด ตั้งแต่5 โมงแล้วแต่ผมว่าเนื้อมันดีมากเลย
เพลงหากินเขาเลยเนี่ยเพลงเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
ไปงานไหนนะมันต้องแปลงเพลงเนี้ยมันต้องแปลงเพลงนี้ใช่ไหม
อ่าน ห้ามร้องห้ามร้องไหนอ่าน lyric ให้ฟังดิ
ยังเดินผ่านทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อวันก่อน
ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน
พี่เกียงพูดได้
เราราวกับมีใครมาหมุนย้อนเวลา
ย้อนเวลาโอ้โห
เฮ้ย
ปรบมือพี่เกียงเลยครับแม่
พี่ ผมจะบอกให้ผมเป็นแฟนเพลงเขา
เนี่ยมันรู้สึกอยากจับกีตาร์แล้วแต่ขอโทษพี่ไม่ให้จับโอเค
ดีมากเลยครับ
ผมเป็นแฟนเพลงเขา
ขอบคุณมากครับ
ตั้งแต่สมัยเขาอยู่วงเซเว่นซี
โอ้โห
แล้วเขาก็มาออกอัลบั้มเดียว ผมมีซีดีเขาแทบทุกแผ่นอ่ะ เรื่องจริง
ผมออกมา3แผ่นนะ
ก็นั่นแหละ3แผ่นเลยเซเว่นซีแล้วก็มีไอชุดที่สะท้อนในน้ำดำๆ
เอาของตัวเอง2 แผ่น ใช่โอ้โห
แล้วก็มีรูปวาด
พี่เกียงตัวจริงพี่เกียงตัวจริงขอบคุณมากเลยครับ
ไม่หรอกเพราะว่า เวลาคนคุณฟังเสียงคนพูดเนี่ย ผมฟังเขา ร้องเพลงที่จริงๆผมพูดเล่นว่าผมไม่รู้ว่าคุณตอนที่คุณไปร้องเพลงในล็อกเกอร์ ผมไปถามอาร์มอ่ะ เฮ้ยมึงเอาใครมาร้องเพลงวะโอ้เสียงมันดีมาก
ขอบคุณนะ
คือล็อกเกอร์เสียงมันก้องอยู่แล้วคือพี่ๆนึกภาพนะฮะล็อกเกอร์ผู้ชายเขายืนแก้ผ้าเตรียมอาบน้ำกันไอ้นี่ถือกีตาร์เล่นเพลงสถาปัตย์จะเป็นอย่างนี้
ล็อกเกอร์นี่คือ อันนี้คือที่สนามกอล์ฟ
แล้วเขาแก้ผ้าด้วยป่ะ
ไม่มันใส่เสื้อผ้าอยู่สองคน
ผมใส่ชุดนิสิตผูกไทมาเลย
บางคนก็ผูกผ้าเช็ดตัวอะไรไอ้นี่ถือกีตาร์เดินเล่นก็นี่คือสไตล์สถาปัตย์เขากล่อมพี่
ใช่ใช่
แล้วเสียงมันก้องไงในห้องน้ำ
วัน นั้นได้ทิปเยอะมากเลยนะครับ
แล้วบอกว่าเฮ้ยน้องนี่เสียงมันดีมากพอคุณพูดเสียงเขาดีนะพื้นเสียงเขาดีอะไรดี
ขอบคุณครับ
เกี๊ยงเป็นคนเสียงดีไหม
ถามเขาแบบนี้
ก็เฉลี่ยถ้าไม่มีเกี๊ยงเนี่ยไม่มีเพลงรักเลยเพราะว่าไม่มีใครเสียงหวาน
ไม่ถ้าถามผมว่าผมก็เสียงธรรมดาร้องเพลงได้ประมาณหนึ่งครับ
แต่เวลาเขาร้องเพลงไม่เหมือนเวลาเขาพูดไง
ก็ประมาณหนึ่ง
มันมีสองมิติก็คือเขาสามารถที่จะ make อีกฉากหนึ่งของตัวเองได้ผมว่าสำหรับเกี๊ยงน่าสนใจตรงนั้นให้นี่ซีเรียสนะเป็นวิชาการ คือคนบางคนร้องพูดเหมือนกัน เกี๊ยงพูดกับร้องไม่เหมือนกันคุณจำเพลงลุ่มๆของเขาได้ไหมมีใครรู้จักเพลงของเขาบ้างไหมครับ ผมพูดถึงเพลงท่อนฮุกที่มันโดนผมมากเพราะว่าปีอะไรไอ้ผมยังไม่รู้ชื่อมันเลยแต่ อาจดูเหมือนฉันรักเธอไม่เท่าไหร่
อ๋อ
อาจดูคล้ายฉันเสียใจน้อยเกินความจริงนี่ไม่ได้ตั้งมาเลยจำได้แม่นเลยประโยคนี้ แล้วมันโดนคือมันเป็นความรู้สึกจริงๆของคนที่อกหักแต่ว่ามันไม่มีใครมามันต้องโอ้ยจะตายแล้วมึงอะไรเงี้ยนะ
พี่อกหักเหรอตอนนั้น
เออใช่สิวะ
จริงเหรอ
บ้ เคยอกหักด้วยเหรอไม่อกหักไม่ใช่แต่ความรู้สึกมันคือคิดตอนที่เราอกหักว่า เขาชื่อเกียรติศักดิ์ แล้วผมก็เพิ่งกลับมาแล้วคุณก็ออกอัลบั้มเนี้ยผมบอกอ๋อเนี่ยเกียงเอาเขาแตกกันเฉลียงแล้วเหรอ ตอนนั้นคุณยังอยู่เฉลียงแต่คุณออก
ยังอยู่แต่ว่าก็มาลองเล่นกันคือตอนนั้นแต่ละคนไปลองอัลบั้มตัวเองกันหลายคนเลยฮะไม่ได้แต่งหมายถึงเพลงนี้ใช่ไหมครับคุณนกฉัตรชัย
แล้วใครแต่งให้คุณอ่ะ เนื้อ แต่ไม่เป็นไรผมก็เชียร์คุณ
ไม่ใช่เพลงธนิตนะครับไม่ใช่เพลงธนิต
แต่ว่านะเพราะมากแล้วมันก็บอกความมีเกียรติของคุณอ่ะแล้วเป็นสไตล์ของสถาปนิกก็คือ อกหักไม่สนจริงๆร้องไห้กลับไปร้องไห้ที่บ้านแบบโอ้โหชิบหายเลยใช่ไหมแต่ว่าข้างนอกดูเหมือนไม่รักเธอเท่าไหร่
อ่า ใช่ใช่
ใช้ได้ ตัวจริงเป็นอย่างนั้นหมดวะ